มาพี่น้องตำแจ่วนึ่งปลามื้อนี้ครับนึ่งปลาตำแจ่วนะครับ ปลาเหลือพี่น้อง <laughs> ปลาเหลือหม่างตู้เย็นคือเก่านะครับ นี่ครับ ใส่แจ่วปลาแดกนะครับพี่น้องเนาะนี่ครับกระเทียม บักพริกนะครับนะหอมกระเทียม แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย ครับผักของเรานะครับ นี่ผักพี่น้อง นี่ครับบักน้ำพี่น้องบักน้ำบักน้ำผัก เอียงละเนี่ยครับพี่น้องนี่ก็ดอกแค่ปลานะครับนะลวก เขือ บักเขือหน่อยเขือคืนบักบวบครับ นี่ครับ บักแข่งนะพี่น้องนี่ครับ แล้วก็บักขมพี่น้องบักขม ครับ ยังมาแสบกันนะพี่น้องนะ เรียบร้อยพี่น้อง นึ่งปลา แจว ตำแจวพี่น้องเอ้ยนึ่งปลาตำแจวลวกผัก มาจดจานกันนะพี่น้องเด้อเถอะ ผักเต็มเลยครับมื้อนี้มันมันโอ้มันมันเพิ่นวะ แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ครับเนื้อปลาคอพี่น้อง ตัดเป็นชิ้นๆเลยนะพี่น้องนะนี่ครับ มายั่วๆนำกันครับใส่กระเจียวพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง อิหยังอีกครับนี่สวัสดีพี่น้องปองปายครับ นี่ครับ นึ่งปลาตำแจวพี่น้องนึ่งปลาตำแจวแจวตำเองพี่น้องกับผักรวมนะครับบักบวบ บักหยังอะไรเนี่ยบวบอันนี้บักฟักเฮ้ยบักฟักหรือบักหยังครับแป้งฟักแป้ง แล้วก็ผักรวมๆนะพี่น้องนะ แซ่บๆนำกันครับผม นี่ครับ ใส่กับแจวเลยพี่น้อง แจวยั่วๆตำเองนะครับนะ มะเขือ ดอก แค่ปลาเพิ่นว่า อันนี้บ่ฮู้ครับ เงาที่ยอดบัก อื้อบ่พี่น้อง แซ่บ แซ่บแบบบ้านๆเท่านี้แล้วพี่น้อง ใส่กับแจ่วพี่น้องเนาะ เริ่มนั่งกินแล้วครับ มือกล่องยังมือยืน มันเห็นอาหารแล้วมันหนุ่ม เนี่ยครับ ปัก ไม่ใช่ยังบักน้ำบ่ครับบักน้ำ คล้ายๆบักน้ำเต้าอะครับบักน้ำเต้าครับ พี่น้องตำแจ่ว ใส่มะเขือเทศพร้อมนะครับ แบบหวาน อีกคำพี่น้อง อีกคำ อย่าลืมเข้ามากดติดตามครับ เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอฟซีแฟนคลับ ผู้ใดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ขอให้สิ้นเดือนนี้ถูกรวยหวยเบอร์นะครับนะ ให้ร่ำให้รวยทุกคนนะครับ ก็แค่ปลาแซ่บครับ โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้มันก็กดไลค์ ถูกใจ กดแชร์เนี่ย เป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อ สวัสดีครับ